เครื่อง พี โอ เอส CODESOFT รุ่น TCP เอ็ม หนึ่งห้าหก เชื่อมต่อกับลิ้นชักเก็บเงิน มีวิธีการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการเสียบสาย อาร์ เจ สิบเอ็ด นะครับ จากตัวลิ้นชักนะครับ เข้ากับตัวเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อระหว่างตัวเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนนะครับ กับเครื่อง พี โอ เอส ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการตั้งค่านะครับ เพื่อให้ตัวลิ้นชักนะครับ มันเด้งตอนที่เราพิมพ์ใบเสร็จออกมานะครับ โดยเข้าไปที่ Start Menu นะครับ จากนั้นไปที่ Printer and Scanner นะครับตัวนี้ แล้วก็เข้าไปที่ตัวรุ่นของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จของเรานะครับ ก็จะเป็น ที เอ็ม ที แปดสอง เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ไปที่ Manage แล้วก็ไปที่ Printing Preference นะครับตัวนี้ จากนั้นนะครับไปแถบตัวนี้นะครับ Peripheral นะครับในตรงนี้นะครับจะมีให้เลือกนะครับ ตอนแรกมันจะเป็น Nothing นะครับ ให้เลือกเป็น Cash Drawer นะครับ Cash Drawer ตรงนี้นะครับ ก็ให้ติ๊กเป็น Open นะครับ จากนั้นให้เราทำการเช็คดูนะครับว่าตัวลิ้นชักมันเด้งหรือยังครับ ก็ Operation Check นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ตัวลิ้นชักก็จะเด้งแล้วนะครับ ก็กดโอเคได้เลยนะครับ จากนั้นให้เราไปทำการทดสอบพิมพ์ใบเสร็จดูนะครับ ว่าเมื่อเราพิมพ์แล้วตัวลิ้นชักจะเด้งออกมาด้วยหรือเปล่า โดยผมจะใช้เป็น Start Box นะครับในการทดสอบนะครับตัวลิ้นชักก็จะเด้งออกมานะครับ แล้วก็เครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ก็จะพิมพ์ใบเสร็จออกมานะครับ